สวัสดีครับทุกคนครับ BCL เรากลับมาแล้วนะครับซีซั่นแรกเป็นซีซั่น full สโมสรซีซั่นที่ 41 ครับแล้วคลิปแรกของซีซั่นนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่าง full team Bayern Munich พบกับ full team ลิเวอร์พูลครับบาเยิร์นเนี่ยจะเล่นโดยคุณโจวีรพงศ์ครับส่วนลิเวอร์พูลเล่นโดยน้องทิวลี่ครับ
สวัสดีครับ ผมโจ มาเข้ามา ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมทิวแท็บเพชรซี ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เรามาดู line up นักเตะกันก่อนนะครับฝั่ง Bayern Munich ของคุณโจครับมากับแผน 4-2-2-2 นะครับผู้รักษาประตูครับแน่นอนเป็นมาเนล นอยเออร์นะฮะกัปตันทีมเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับเป็นดาวิดอาราบายืนคู่กับนิคลาสซูเล่นะครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับแบ็กขวาแบงจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับโยชูคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเลออนกอเลสกามิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเลรอยซาเน่ครับฝั่งขวาแซตนาบรีนะครับกองหน้าตัวต่ำนะครับโทมัสมูลเลอร์แล้วก็กองหน้า CF นะฮะก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของน้องทิวนะครับมากับแผน 4-1-2-3 ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับคู่เซนแบ็กโวจินฟันไดกับโจโกเมสครับแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบสันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยมิดฟิลด์ตัวรุก2คนนะครับทาคุมิมินามิโนะฮะอีกคนหนึ่งตามภาพจะเป็นเตียโก้นะครับแต่ว่าลงสนามจริงจะใช้เป็นฮาวิเอเลียตนะครับปีกด้านซ้ายเดียโก้โชต้านะครับผมด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าเป้าก็เป็นโรบิโตฟิมิโนครับ เอาละครับทุกคนครับ BCL รอบใหม่เราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับประเดิมด้วยคลิปการแข่งขันระหว่าง Bayern Munich กับลิเวอร์พูลคู่นี้ครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของ Bayern Munich คุณโจนะครับเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีแดงนะครับวันนี้แมตช์นี้นะฮะเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนน้องทิวนะครับมากับชุดสีขาวครับ จังหวะแรกโดนเช็คล้ำหน้าไปก่อนเลยครับเดวาน คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกด้วยนะฮะวัดกันที่แผนการเล่นแล้วก็แท็กติกเลยนะฮะอลิซอนเปิดบอลแบบนี้ครับเลวานจ้องอยู่แล้วโดนฉกไปแล้วครับแบบนี้ยังไงครับอลิซอนเลวานไปแล้วครับ speed ไปแล้วจิ้มลูกนี้1-0ครับโดนลงโทษครับลิเวอร์พูลโอ้โหเป็นฝันร้ายของอลิซอนครับจ่ายบอล แม่ดักอยู่แล้วนะครับคุณโจ ต้องระวังให้ดีนะครับจังหวะ เปิดบอลฟรีคิกจากหน้าปากประตูตัวเองแบบนี้เนี่ยโดนดักง่ายนะครับโดยเฉพาะการเล่นออนไลน์นะฮะคือบางทีเรากดส่งไปแล้วนะครับแต่ว่าประตูของเรากว่าจะวิ่งมาเตะบอลเนี่ยฝั่งตรงข้ามรู้ทันแล้วนะว่าจะส่งสั้นนะครับก็เลยมาดักได้ฮะจังหวะแบบนี้ถ้าจะให้ดีก็เปิดบอลยาวไปเลยหรือว่าชิปไปไกลๆนะครับทุกคน โอ้โหโดนลงโทษไปครับน้องทิว1-0ครับจากโรเบิร์ตเอเบรอฟสกี้ฮะ เราเป็นเลวานหลุดเดี่ยวมาแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะพลาดมีน้อยนะครับ ยิงจิ้มสวนทางอลิซอนดีที่ไม่ลอดขาด้วยนะครับ <laughs> สำหรับซีซั่น full สโมสรเนี่ยจัดทีมเป็นนักเตะปัจจุบันนะครับผมค่าพลังทีมไม่เกิน 4,000 นะฮะตลอดการแข่งขันเลยนะครับต้องเป็นนักเตะยุคปัจจุบันชุดปัจจุบันเท่านั้นนะฮะไม่สามารถใช้นักเตะตำนานได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีซีซั่น full ตำนานแยกกันไปนะฮะ เพื่อคัดกันไปนะครับเพื่อการแข่งขันเราจะได้ไม่จำเจนะครับทุกคนเอาละครับ ก็ต้องว่ากันต่อไปครับเสียแล้วก็เสียไปฮะ น้องทิวเริ่มตั้งเกมขึ้นมาบ้างครับมินามิโนะยัดไปให้กับโชต้าโชต้าพลิกและตวัดไปให้กับฟิมิโน่ครับแตะแล้วยิงลูกนี้แหมเทียบเสาไปนิดเดียวฮะ ได้ลุ้นเหมือนกันครับ ดูครับออกมาด้านซ้ายมินามิโนะยัดมาโชต้าตวัดเข้าไปด้านในครับ แล้วฟิมิโน่ฮะจับแล้วเข้าซ้ายหวดเลยครับมีประกบ 2-3 คนเข้ามากดดันนะฮะต้องรีบยิงครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตูฮะแต่ถือว่าบุกขึ้นมาแล้วได้ยิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกความกดดันขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เอาละครับเป็นจังหวะบาเยิร์นบ้างครับ เดวิส speed ขึ้นมาแล้วแทงมาให้กับซาเน่ครับล้มตัวกวาดมาให้กับโทมัสมุลเลอร์จิ้มต่อมาให้กับเลวานจิ้มอีกแล้วครับมาแต่ว่ารอบนี้เซฟได้ครับอลิซอนเอาแล้วพลิก จ่ายต้องเคลียร์ให้พ้นครับอาโน มาอย่างดีฮะที่ยังเซฟได้ครับ ยังไม่ได้ลูกที่2ครับบาเยิร์นลิเวอร์พูลเอาเสียบอลครับฟิมิโน เป็นจังหวะของบาเยิร์นอีกครั้งหนึ่งครับกอเลสกายัดไปให้กับเลวานเลวานพลิกได้และตวัดมาให้กับโทมัสมูลเลอร์ครับหลุดมามุมมันแคบแต่ต้องยิงครับ <laughs> ติดเซฟอลิซอน มายังไม่ได้ลูกที่2ครับเกือบไป โชคดีครับเซฟได้2จังหวะติดครับอลิซอน มาอีกแล้วครับบาเยิร์น เปลี่ยนมาด้านซ้ายครับเดวิสยัดมาให้กับมูลเลอร์มูลเลอร์ตวัดมาไม่ถึงครับติดฟันได้โอ้โหอย่าเล่นหน้าปากประตูตัวเองครับน้องทิว <laughs> ยังแก้สถานการณ์มาได้ครับฟาบินโญมินามิโนะจิ้มไปให้กับฟิมิโนจะพลิกไม่ผ่านอาราบาครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับลิเวอร์พูลเอเลียตเจอกับ เดวิสครับแล้วผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเป็นจังหวะได้เปรียบครับบอลมาอยู่ที่โทมัสมุลเลอร์ครับเติมขึ้นมา2คนด้านซ้ายแต่ว่าเลือกยกมาให้กับคิมิกที่เติมขึ้นมาครับ โดนประกบอยู่ครับโจโกเมสเคลียร์มาให้กับอลิซอนได้ กำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกครับ ยังมีประตูโทนประตูเดียวของเลวานนะครับ ลิเวอร์พูลยังเอาคืนไม่ได้ครับฟิมิโน่พักแล้วตวัดมาด้านขวาครับเอลิเฮเลียตครับ รู้สึกว่าจะยืนเป็น ปีกขวาเลยนะฮะแล้วโมซาร่ายืนเป็น AMF นะฮะทุกคน บอลมาอยู่ที่โทมัสมุลเลอร์อีกครั้งหนึ่งครับวิ่งป่วนแน่นอนครับมุลเลอร์เป็น dummy runner นะฮะแล้วจิมมาให้กับเลวานโดนประกบ 2-3 คนครับเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับโจโกเมสมาอีกคนนะแม่ ต้องหลายๆคนครับคนเดียวเอามาอยู่ครับเลวาน ลิเวอร์พูลมาด้านซ้ายครับเกมค่อนข้างไวนะครับต่อบอลค่อนข้างไวนะฮะไม่ค่อยมีการครองบอลเท่าไหร่นะครับต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาถึงหน้าประตูเลยฮะมินามิโนะยัดไปให้กับฟีมิโน่ครับฟีมิโน่เปลี่ยนมาด้านขวาครับซาร่าเบิร์นมาให้กับเอเลียตครับเอเลียตตวัดเข้ามาด้านในแล้วเบิ้ลเข้าฮอตเรียบร้อยครับแม่ เรียบร้อยครับลิเวอร์พูล โรเบโตฟิมิโน่ครับตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้แล้วครับ จากจังหวะการประสานงานทำชิ่งมาตั้งแต่กาบซ้ายไปตรงกลางแล้วเปลี่ยนไปด้านขวาแล้วตบเข้ามาตรงกลางให้กับโรเบโตฟิมิโน่เข้าฮอตตีเสมอไปได้ฮะ เอาละครับ ดูครับซาร่านี่ยืนเป็น AMF นะครับแล้วเอลิเลียตยืนเป็นปีกขวานะครับสลับกันนะฮะ ตอนกราฟิกตอนต้นเกมเราอาจจะเห็นไม่เหมือนกับตอนลงสนามนะครับเพราะว่าถ้าเป็นการเข้าไปดูการจัดทีมของทีมเยือนเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น real time นะครับจนกว่าจะลงสนามถึงจะเห็นของจริงนะฮะ เอาละครับเกมก็กลับมาเท่ากันที่1-1นะฮะ คู่นี้ยังมองไม่ออกครับรูปเกมค่อนข้างเล่นกันไวนะครับต่อบอลไวนะฮะกำลังเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเป็นจังหวะบุกของบาเยิร์นครับซาเน่วางมาให้กับเลวานไปดวลกับฟานไดครับฟานไดบังแล้วก็ส่งคืนไปที่อลิซอนได้ครับ จังหวะลูกโด่งเนี่ยเอากินฟานไดยากนะครับแต่ออกบอลไม่ดีครับลิเวอร์พูลเป็นโอกาสของมุลเลอร์ยิงลูกนี้ติดเซฟอลิซอนแม่ทำงานหนักเลยครับวันนี้ช่วยลิเวอร์พูลไปได้ 2-3 จังหวะแล้วครับ วางยาวไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับก็เสมอกันไปก่อน1-1ฮะคุณโจได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับผมอย่างรวดเร็วนะครับจากความผิดพลาดของอลิสันเบเกอร์ในช่วงต้นเกมนะครับก่อนที่จะเป็นโรเบโตฟิมิโนครับเข้าฮอตจากการเปิดของฮาวิเอเลียตนะครับยืนปีกขวานะฮะ เนี่ยนะครับนี่ แผนที่แท้จริงนะครับผมก็ใช้เป็นซาร่ายืนเป็น AMF นะครับจะต่างจากกราฟิกตอนต้นเกมนะครับก่อนที่จะลงสนามนะฮะ เอาละครับ การแข่งขันในรอบแรกนี้ก็จะเป็นการแข่งขันแบบเหย้าเยือนนะครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นการแข่งขันที่บ้านคุณโจนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเผื่อแข่งเผื่อไว้ถึงนัดที่2ด้วยนะครับที่ต้องกลับไปเล่นที่บ้านของน้องทิวครับ โดนตัดได้ครับลิเวอร์พูลบอลมาอยู่ที่ซาเน่ครับ มูลเลอร์โดนโกเมสครับประกบแล้วก็แย่งไปได้ครับลิเวอร์พูลโจต้าแทงมาให้กับฟิมิโน่ครับแล้วออกมาครับรอยเออร์ยิงสวนไปเลยครับโอ้โห2-1ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วจากโรเบโตฟิมิโน่ครับคนเดิม ตัดสินใจเรียกนอยเออร์ออกมาครับคุณโจ เราต้องทิวเห็นนะฮะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยวิ่งออกมาแล้วนะครับ ต้องยิงสวนไปเพราะว่ามี คู่เซนเตอร์แบ็กของ บาเยิร์นเนี่ยยืนกดเข้ามาประกบด้วยนะครับต้องรีบยิงฮะดูครับ แต่ยืนห่างไปหน่อยนะครับซูเล่แล้วอาราบาก็เหมือนจะถ่างไปด้านซ้ายนิดนึงนะครับทำให้มีช่องอยู่ตรงนั้นนะฮะวันนี้อาราบายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับคุณโจเลือกใช้เป็นอาราบาไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่มีเจโรมโบเต็งหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่ฟิตครับหรือชอบอาราบามากกว่านะครับ ยิงสวนทางเข้าไปครับลิเวอร์พูลครับจากที่โดนนำก่อน 1-0 นะฮะตอนนี้ยิง2ลูกติดนะครับ ได้ประตู2ลูกขึ้นนำเป็น2-1ครับจากโรเบโตฟิมิโน่ครับ ประตูที่2ของตัวเองด้วยในแมตช์นี้นะครับนาทีที่50แต่เกมยังเหลือเวลาอีกครับ คืนหลังไปก่อนครับลิเวอร์พูล เตียโก้ลงมาใหม่แล้วนะครับเตียโก้ มุลเลอร์ครับแย่งมาได้แล้วโอ้โหจะ หักเขาไปด้านขวาไปเล่นกับเลวานครับก็ติดฟานได เป็นบอลของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับฟิมิโน่ จับแล้วพลิกครับแล้วโอ้โหมินามิโนะจ่ายมาแบบนี้ขาดครับซาร่าจะตัดเข้ามาด้านในครับติดเดวิส เหมือนซาร่าจะยืนเป็นปีกขวาแล้วนะฮะ แล้วเตียโก้ที่ลงมาใหม่เนี่ยมาแทนเอเลียตนะครับผมเตียโก้มายืนเป็น AMF นะฮะ โอ้โหมาเองเลยครับคิมมิดไม่ผ่านฟาบินโญ่ครับมิดฟิลด์ตัวรับเจอกันเองฮะ เตียโก้ครับ นี่นะครับเตียโก้มายืนเป็น AMF ฝั่งซ้ายนะครับส่วนมินามิโนะเป็น AMF ฝั่งขวานะครับซาร่าก็มายืนเป็นปีกขวาไปเลยนะครับ เตียโก้ครับมาด้านซ้ายครับแอนดรูโรเบร์ตสันตวัดมาตรงกลางครับ โชต้าหุบเข้ามาด้านในโอ้ยจ่ายสั้นแล้วไปเข้าทางมุลเลอร์ที่วิ่งมาดักนะฮะ แต่จ่ายออกบอลไม่ดีครับบาเยิร์น ฟันได้ดักได้ครับเป็นบอลของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับตวัดมาไม่ถึงโชต้าครับ อาบี้เบิร์นไปครับเลวานโอ้โหโดนประกบครับโดนกดดันฮะจ่ายเข้ามาก็ติดแล้วลิเวอร์พูลจะสวนแล้วครับมินามิโนะแทงไปให้กับฟีมิโน่ไม่ถึงครับติดกอเลสกา ก็ตัดกันไปตัดกันมาอยู่กลางสนามนะครับตอนนี้เหลือเวลา20 นาทีครับซาเน่แทงมาด้านซ้ายครับ มูลเลอร์พลิกหลบได้ฮะมูลเลอร์ไปเองครับหลบแล้วเปิดเข้าไปด้านใน เข้าฮอตไม่ถึงครับเลวาน โดน อลิซอนครับออกมาตะคุบแล้วก็มีฟันไดเนี่ยเข้ามากดดันด้วยนะฮะโดน marking อยู่นะครับ ยังทำประตูที่2ไม่ได้ครับเลวานมินามิโนะครับมาด้านขวาครับซาร่าอุ้ยซาร่าจับบอลแรกไม่ดีครับเสร็จเดวิสเลยฮะเดวิสแทงมาให้กับซาเน่ซาเน่จะแทงให้กับมูลเลอร์ตอกส้นกลับมาที่ซาเน่ครั้งหนึ่งครับเดวิสเติมขึ้นมาแล้วจะปาดคืนไปที่มูลเลอร์มาแห ต้องเดาใจนิดนึงครับว่ามูลเลอร์จะวิ่งไปด้านไหนครับเขาเป็น dummy runner นะครับเป็นตัววิ่งหลอกนะครับอาจจะเคลื่อนที่เราอาจจะไม่ค่อยคาดคิดเท่าไหร่นะครับว่าจะไปทางไหนเอาละครับวิ่งปวดอีกแล้วครับมูลเลอร์วิ่งตามมาเก็บบอลได้ครับซาเน่เปิดด้วยซ้ายของเข้าไปแล้วโอ้โหผ่านไปหมดเลยครับผ่านหน้าเลซอนผ่านหน้าเลวานบอลยังมาเข้าทางคิมมิกครับได้บุกต่อครับบาเยิร์นนาปีสองแล้วแทงมาให้กับเลวานพลิกโกเลสกายิงจิ้มจิ้มเน้นๆนะ2-2ครับทุกคนมาก็เหมือนจะเลวานจะยิงเองนะครับแต่จ่ายนิ่มๆมาให้กับลีออนกอเลสกาครับแต่ว่าสุ่มเสี่ยงที่จะล้ำหน้าเหมือนกันนะฮะแต่สุดท้ายไม่ล้ำครับดูจังหวะนี้นะครับยัดไปฮะโอ้โหฟันได้เนี่ยประกบเลวานแจเลยฮะพลิกได้เหมือนจะพลิกยิงนะครับแต่ว่าพลิกจ่ายครับ แล้วกอเลสกาเนี่ยเติมขึ้นมาพอดีครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันที่2-2ครับลิเวอร์พูลกับบาเยิร์น จากประตูตีเสมอของเลออนกอเลสกาครับในช่วงท้ายเกมแล้วตอนนี้ต้องมีการกดหยุดเกมบ้างนะครับต้องมีการปรับทัพเปลี่ยนตัวสำรองคือมีเจโรโบเต็งด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ฟิตหรือเปล่าฮะอย่าลืมนะครับนี่คือการแข่งขันที่บ้านบาเยิร์นมิวนิกของคุณโจนะครับ เสีย away goal ไป2ลูกนะครับเดี๋ยวแมตช์ที่2ก็จะไปแข่งที่บ้าน ลิเวอร์พูลบ้านน้องทิวนะครับ away goal เนี่ยถือว่ามีผลด้วยนะฮะ ส่งคิงส์ลีโคมองมาด้วยนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะฮะบาเยิร์นมิวนิก แล้วยืนเป็นของหน้าคู่กับเลวานเลยนะครับ แล้วโทริโซ่นะครับลงมาแทนโกเลสกาด้วยครับในช่วง5นาทีสุดท้ายครับลิเวอร์พูลก็ถอดมินามิโนะออกไปนะครับส่งนาบิเกต้าลงมานะฮะ ฟิมิโน่ปล่อยบอลไหลแล้ววิ่งตามต่อไม่ถึงอ่ะลึกไปเข้ามือของนอยเออร์โอ้โหนอยเออร์ขว้างเกือบถึงครึ่งสนามนะฮะแต่ว่าบาเยิร์นไม่ได้เล่นต่อครับ เก็บบอลมาอยู่นะครับโคมองเตียโก้ยัดไปให้กับโชต้าโชต้ามาตรงกลางครับสไลด์ลงไปแล้วครับซูเล่แล้วฟิมิโน่จ่ายมาให้กับซาร่ายิงลูกนี้โอ้โห3-2ครับจะหมดเวลาอยู่แล้วโคุณโจตัดสินใจเข้าบอลไวครับ สไลด์ตั้งแต่ซูเล่แล้วนะฮะสไลด์ไม่โดนบอลครับแล้วบอลมาถึงฟิมิโน่ก็ประกบ2คนนะฮะดูเหมือนว่าจะมีคิมมิกลงมาช่วยอาราบาด้วยนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ แต่ว่าน้องทิวเนี่ยจ่ายแล้วมันมาถึงซาร่าไงพอถึงซาร่าแล้วได้หวดครับทุกคนดูฮะสไลด์ลงไปครับซูเล่จ่ายมาที่ฟิมิโน่โดนประกบ2คนนะครับทั้งอาราบาแล้วก็คิมมิกนะครับก่อนที่จะมาถึงซาร่าโอ้โห เรียบร้อยเลยครับแล้วมาโดนยิงนาทีแบบนี้ฮะ ดูครับ เดวิสเนี่ยก็ไม่ได้ประกบซาร่าอยู่นะครับเข้ามาก็ช้าไปแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับลิเวอร์พูล ได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายของ 90 นาทีนะครับโอ้โหซาร่าครับ แต่ว่าเวลายังไม่หมดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทดเวลา3นาที บาเยิร์นครับโอ้ยใจร้อนไปหน่อยครับเลวานเสียบอลให้ลิเวอร์พูลไปฮะโอ้โหโอกาสสุดท้ายเป็นของลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับโชต้ามาอีกแล้วครับฟิมิโน่พลิกหลบคิมิกสวยครับแล้วบอลมาอยู่ที่ซาร่าโดนอาราบากระแทกครับแหมเอาละครับต้องไม่ทันนะทุกคนหมดเวลาพอดีฮะ โอ้โห มาโดนช่วงท้ายเกมครับจากประตูชัยของโมฮัมเหม็ดซาร่าครับลิเวอร์พูลเฉือนเอาชนะ Bayern Munich ไปได้3-2ในแมตช์นี้นะฮะแล้วแมตช์ที่2ที่กลับไปเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลที่บ้านของน้องทิวเนี่ยเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่ง3-0นะครับสกอร์รวม น้องทิวชนะไป6-2นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปส่วนคุณโจยังไม่ตกรอบนะครับรอผู้แพ้สายบนอีกทีหนึ่งเพื่อแก้ตัวนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ